หากนักศึกษาและบุคลากร LSEd อยากให้คำแนะนำแก่คณะ หรืออยากขอความช่วยเหลือ จะทำได้อย่างไรบ้าง ที่คณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เจ้าหน้าที่และอาจารย์ทุกคนยินดีรับคำแนะนำและให้การช่วยเหลือสมาชิกในครอบครัว LSEd อยู่เสมอ แต่หากมองไปรอบตัวแล้วไม่เจอใครแล้วก็ เรายังมีช่องทางออนไลน์ในการดูแลสำหรับทั้งนักศึกษาและบุคลากรของคณะด้วยเช่นกัน วิธีการแรกสามารถเข้าถึงได้บนเว็บไซต์ lsed dot t u dot a c dot t h เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุด ในส่วนฟุตเตอร์ของเว็บไซต์จะพบหัวข้อ ร้องเรียน แจ้งปัญหา ดูแลใจ ทั้งสำหรับนักศึกษา และสำหรับอาจารย์และบุคลากร เมื่อคลิกเข้าไปจะพบกับ สี่ ช่องทางที่สามารถเลือกแจ้งปัญหา หรือขอรับบริการได้ตามประเด็นที่ตรงกับตนเอง ส่วนที่ หนึ่ง หากคลิกไปที่แจ้งปัญหาอาคารสถานที่ จะพบกับแบบฟอร์มเพื่อกรอกข้อมูลแจ้งปัญหาและเสนอแนะเกี่ยวกับการใช้อาคารสถานที่ การจัดการของเสีย และความเรียบร้อยของสิ่งแวดล้อมในคณะ สามารถแจ้งรายละเอียดปัญหาหรือข้อเสนอแนะ และกด Submit เพื่อส่งข้อมูลได้เลย ส่วนที่ สอง หากคลิกไปที่แจ้งปัญหา ไอ ที และโสต ส่วนนี้จะใช้ในการแจ้งปัญหาการใช้งานสื่อทัศนูปกรณ์ต่างๆของคณะ เช่น เครื่องเสียง ไมโครโฟน หรือโปรเจคเตอร์ โดยสามารถแอดไลน์และแจ้งข้อมูลได้ทันที ส่วนที่ สาม ร้องเรียนการล่วงละเมิด การเลือกปฏิบัติ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วจะพบกับแบบฟอร์มสำหรับการแจ้งเรื่องร้องเรียนและแจ้งปัญหาการถูกล่วงละเมิดและการเลือกปฏิบัติ โดยสามารถระบุรายละเอียดเกี่ยวกับการถูกล่วงละเมิด และการถูกเลือกปฏิบัติของตนเอง หรือคนที่พบเห็นในพื้นที่ของคณะได้ ส่วนที่ สี่ ขอรับบริการอาสากู้ใจ การให้บริการนี้เป็นการบริการเฉพาะสำหรับนักศึกษาและบุคลากรของคณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ โดยเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินงานของ LSEd Wellbeing Center สามารถระบุข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง และเมื่อคลิกถัดไปจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับอาจารย์ที่เป็นอาสากู้ใจ สามารถดูข้อมูลเกี่ยวกับอาจารย์อาสากู้ใจที่ตนเองต้องการรับคำปรึกษาหรือรับการดูแลใจได้ โดยหากมีความเร่งด่วนหรือต้องการติดต่อด้วยตนเอง สามารถติดต่อตามช่องทางที่ได้ระบุไว้ด้านบนได้เลย แต่หากต้องการให้เจ้าหน้าที่เป็นผู้เลือกอาจารย์และติดต่ออาจารย์ให้ ก็สามารถระบุให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดต่ออาจารย์ให้ได้เช่นกัน ทั้งหมดนี้สามารถเข้าถึงได้ผ่านทางเว็บไซต์ของคณะที่ lsed dot t u dot a c dot นอกจากช่องทางบนเว็บไซต์ นักศึกษาและบุคลากรยังสามารถเข้าถึงบริการต่างๆ เหล่านี้ทั้งหมดได้ผ่านระบบ LINE Official ของคณะ โดยแอดเป็นเพื่อนกับ LINE ไอ ดี แอท ไซน์ แอล เอส อี ดี ดอท ที ยู หรือสแกน คิว อาร์ Code ต่อไปนี้ เมื่อเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วจะเข้าสู่หน้า LINE ซึ่งสามารถกดแชทได้ เมื่อเข้าไปสู่หน้าแชทแล้ว ให้กดเลือกที่ตำแหน่งด้านล่างในแถบเมนู จะพบกับปุ่มข้อความอัตโนมัติทั้งหมด หก ส่วน เช่น เว็บไซต์คณะ และข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรต่างๆของคณะ หากต้องการแจ้งเรื่องร้องเรียนหรือขอความช่วยเหลือ ให้คลิกที่ปุ่ม ขอความช่วยเหลือ ร้องเรียน แจ้งปัญหา เมื่อคลิกเข้าไปแล้วจะพบกับลิงก์สำหรับการให้บริการ สี่ ส่วน เช่นเดียวกันกับบนเว็บไซต์ของคณะ ได้แก่ การแจ้งปัญหาเกี่ยวกับอาคารสถานที่ การแจ้งปัญหาเกี่ยวกับไอทีและโสต การแจ้งปัญหาการล่วงละเมิดและการเลือกปฏิบัติ และการขอรับบริการอาสากู้ใจ หากพบปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์หรือ LINE Official สามารถแจ้งมาได้ที่ฝ่ายสื่อสารองค์กรของคณะที่ชั้น สี่ อาคารสิริวิทยาลักษณ์ จากบริการทั้งหมดนี้ พวกเราที่คณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ หวังว่าทุกคนจะสามารถสร้างการเรียนรู้ให้แก่กันและกันอย่างเต็มศักยภาพได้ และร่วมกันขยายพื้นที่ในการสร้างสังคมแห่งการเคารพ และเรียนรู้ร่วมกันในวงกว้างได้ต่อไป